มาเจออีกท่านหนึ่งใน บ้านสอนลายสอน part ที่5เนี่ยเจอโทษที part ที่4นะฮะแล้ว สับสนในตัวเองแล้ว ที่ตอนนี้อะไรเนี่ย เฮ้ครับตอนนี้อะไร มันคิดเอาเองเฮ้ย ตอนนี้ผมไม่โหลดแล้วเดี๋ยวผมขอร้องเพลงนิดหน่อย นาเจอตันนาตันนา เอ้ย อ้าวไปสินี่วะไอที่นึงนาเจอนาตาตันนา ตอนเธอจะเจนพรไทยอย่าให้นั้นมีตาที่หาในตัวฉันยอมในดาจับใจแต่จะยอมให้เราท่าตามแทนพลแค่เสียเธอยายานสาวโอ้โหร้องเพลงนายโรเบิร์ตเจ้านายครับร้องเพลงเลยครับร้องหวยเลยเฮ้ยเรื่องของฉันน่ะอ้าวโธ่ดูนี่ ศพเนี้ยเชื่อว่าเป็นซอมบี้แน่นอนเลย เจ้านายเฮ้ย ตอนนี้น้ำเลยวะสับอารมณ์ไม่ดีเลยนี่หน้าแล้วตะเด็นใส่ผมเมื่อคราวตอนหน่อยแน่ยานสาวเจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหนเจ้านายครับโอ้เจ้านายผมกลัวครับผมกลัวเจ้านายแล้วตอนนี้อ้าว แต่ต้องกลัวเลยสิฉันน่ะตัวเป็นยานสาวแพ้ตัวทำไม แต่ตัวโดนซอมบี้ฆ่าอย่างนั้น อ่ะอันต่อเลยผมเปิดประตูตอนประตูศักดิ์สิทธิ์อ้าย พอเปิดประตูเปิดไม่ออกพอซอมบี้ยังไงน้อย แค่นี้แต่เหลือศพเลยคราวนี้ แต่ศพต้องหายไป อ้าว <laughs> ไม่ให้เหลือศพเลย อ้าวเฮ้ยความสมจริงไม่มีเลยโอเคเติร์ดโต ประตูโดนเปิด โอเคครับตอนจะจบไอ้ part จิ้นตอนนี้ที ได้เราเลยคนนึง นั่นนายนี่ตามมาแล้วสิ สวัสดีติดประตูได้แล้ว เอาละทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราพบหน้า นั่นสว่าน เฮ้ย ไม่เอาละเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมได้ นายเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์เอาเจ้านายเราจะตามสู่ทางสว่างได้ที่ตาทางสว่างเดินไปยาสาวแต่ทำอย่างนี้ทำไมวะไอ้ เจ้านายครับสงสัยเขาชอบเจ้านายครับเขารู้เจ้านายชอบความมืดแล้วบ้าอะไรฉันน่ะเกลียดความมืดที่สุดเลย ยานสาวแต่นั่นแต่ อี โอ้ยไอ้ต้าเขาแน่ในสันในสอนเลยตอนนี้นี่อะไรอ่ะฮะ นี่อะไรนี่อะไรแค่นั้นน่ะ ยานสาวเว้ยโอ้โหพวกแดนเนี่ยมันนี่ส่งเสียอะไรบ้างเลยนะไอ้ยานสาวแต่มาทำแบบนี้ฉันนะแต่นี่ตามแพ้อะไรแต่ฉัน ทำไมฉันต้องอยู่สันทาแดนโอ้โหสันทาแดนล้าง ประตูเปิดไม่ออกไม่ต้องสนใจนั่นเดินต่อไปไอ้ น้อยเลยต่อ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 ยหาเรื่องท่านเหรอ หาเรื่องผมมาตะตูนติดเองนี่วิญญาณสาวตัวแสบปวดแต่สองคนสำรวจสิ ตัวนายผมโดนแต่นี่เซน พ่อแต่สิโอ้ยไอ้วิญญาณสาวแต่ไหนวิญญาณสาวทำไมแต่ได้ท่านไหนนี้สายนั้นหมดยะวาย โถ่คนไม่นี่แซน แถวนี้ แถวนี้อะไรวะเสียไทยร้อนไทยแถวนี้แถวนี้แต่เหรอแต่นี่หัวนี่โอ้ยอะไรนักหนาแล้วแถวนี้แน่แต่สิ ต้นหน่อยโต๊ะอิสัตว์นี้ต้นสองนำไม่เอาใช่ตัวเนี้ย original ของฉันเลยล่ะ วิญญาณสาวเห็นรูปแต่โหตัวนี้แต่ออกมาสิออกมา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  ไอ้ วิญญาณสาวตัวแสบ แล้วเกิดอะไรขึ้นวะทำไมฉันขึ้นหลังไม่ได้เลยอะ ไฟไม่เปิดอะ เฮ้ยไอ้เนี่ย งานเข้าแล้วทุกคน ก็ตอนหน้า วิญญาณสาวออกมาแค่นั้นแหละ ผมหาทางไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะเป็นบัสเหล่าเนี่ย เฮ้ยเจอขึ้นเนี่ย อะไรกันเนี่ย แล้วศัตรูเอ้ยไฟมันไม่เปิดแล้วโอ้ my god <laughs> my god เลย หาเรื่องแต่ไทยนะหาเรื่องแต่นายอามน้อยแน่ยานสาวเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ของฉันหายตัวไป นี่เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปแล้ว แล้วผมตกอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะ แต่ตามฉันมาสิ ยานสาวตัวแสบทำไมแต่ทำเป็นเช่นแบบนี้หันใจเรื่องมุกใหม่มุกของแต่มันร้ายมากมันร้ายเหลือเกินเอ้ยไอ้ดอนแต่ตามฉันมาสิไอ้ไอ้ดอนไอ้ดอน ไอ้ยานสาวแต่ท่าหมาของฉันแต่นั้นเลวมากแต่ถ้าหมาของฉัน หมาตัวเนี้ยพ่อฉันให้มาเลยเว้ยยานสาวตัวแสบแต่รู้ฉันเป็นไทยฉันคืออาร์มเห็นไทยต้องจี๊ดเพราะเธอก็ต้องจี๊ดเป็นพิเศษเลยยานสาวตัวแสบฉันตัวแสบโหดแล้วตัวนี้เราจี๊ดเลยนี่จ้า ว้ายอะไรนั่นหนาวอ่ะ ไอ้ยานสาวไอ้ใจอยู่นี่เหรอ โอ้ยโอ้ โอ้หล่อเลยว่ะ ไอ้วัวแตนนี่จะโยเลย เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ของฉันอยู่ไหนเนี่ย เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ของฉัน เก้าอี้ฮะเก้าอี้เจ้าเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ตัวนายผมตัวเลยผมอยู่ตัวคนเดียวหมอยินยานสาว แต่ถ้าหมาของฉันแต่ต้องเจอดีฉันจะท่าแต่ต้องออกมาดีขอฉันจะโดดต่อยต่อยต่อยแล้วก็ต่อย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  เติมไม่ได้ท่านหัวนั่นเราโดดต่อย อ่ะทำไมนี่ตามไปแล้วคนแต่เติมสี่คนเลยเหรอ ตามมาสิ ผมไม่ตามแล้วต้นหน่อยผมกลัว เชื่อเลยอ่ะโอ้โหนายตอดไม่ได้ฉันมาเก้าอี้ได้เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ของฉันเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ผมตามหาวิญญาณสาวนี่ไหน มันเล่นมุกนี้แล้ว ไอ้ฉันไม่เจ็บแต่ไอ้คนนี่วิญญาณสาว ตายแล้ว แต่ต้องมาไอ้คนนี่ ต้องตามมาหรอกไม่ยังตามมาอีกวิญญาณสาวแต่อยู่ไหนโอ้ยไอ้ เอ้ยวิญญาณสาวแต่อยู่ไหน แต่นี่แต่หัวคนนี่ ไอ้แต่เดินนี่โอ้ยงานเลยวิญญาณสาว แต่หาเรื่องฉันเหรอเฮ้ยอะไร หมอคะหนูหิวข้าวต้มจังเลยค่ะอ้าวเฮ้ยหิวข้าวต้มแต่หายด้วยวะอ้าวนานเท่าอีกอ๋อวิญญาณสาวแต่เรื่องฉันเหรอแต่ว่าฉันเป็นไทยน้อยเอาไว้เสฉันไม่ได้เลยวิญญาณสาวแต่นั้นแสบมากแต่เจอเก้าอี้ของฉันเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์เอ็กซ์พอลิเวอร์ว้ายว้ายนั่นเล่นหนูเต่าของท่านหนึ่งน้อยวิญญาณสาวแต่อยู่ไหนแต่ออกมาอ้ายฉันตัววายฉันตัวแต่เอ้ยแต่อยู่ไหนวะแต่อยู่วาย เอ้ยทำไมเข้าในนี้วะมองไม่เห็นเลยยานสาวตัวแสบแต่อยู่ไหนวะ เก้าอี้ของหนูหายไปแล้วค่ะ เก้าอี้และซอลิเวอร์หายไป น้อยแน่ วิญญาณสาวแต่ฉัน อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้วแต่ต้องเจอดีแต่เอาไอ้ดอทมาขวางทางฉันอีก เอาไปขวางได้เหรอโอ้โหนานเท่าเลย ไอ้เพื่อนผมตัวแสบมันไม่ตามมาอีกเฮ้ยในเช่นนี้เศษซ้ำ เอาเศษซ้ำอีกไปเอาใจงานเข้าอีกจะเศษเพื่อนเลย ตามมาอะไรวะทำไมทุกคนมันไม่เดินในตามทางเดียวกันวะ โอเค เอาไอ้นี่เลยนะ วิญญาณสาวฉันรู้ว่าโหตูนแน่นอนออกมาฉันจะเตะหน้าเธอ มาเลยยา ยา วิญญาณสาวใจอยู่ข้างหลังฉันเหรอเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะจ้ะจ้ะเฮ้ยจ้ะจ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเอาไปละเฮ้ยจ้ะจ้ะเอาวิญญาณสาวใจไหนล่ะ เอาแล้วหนาวอ่ะโอ้ยจะทิพเต็มเสียหายหมดแล้ววิญญาณสาวตัวแสบใจอยู่ไหน ใจอยู่ไหน แต่อยู่ไหนแต่โหสินตื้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 นแล้วไอ้ดอทมันอยู่นะไหมไอ้ดอทไอ้ดอทของฉันตัวแรกตายก่อนเพราะวิญญาณสาวศัตรูหายไปวิญญาณสาวตัวแสบมันเล่นมุดเลยเรื่อยๆทำให้เราติดจับเฮ้ยปวดแต่ช่วยฉันหน่อยได้ไหมหาทางหน่อยแต่เริ่มแทบล้มเรื่อยๆแล้วเฮ้ยอะไรนั่นหนาวอ่ะ ยานสาวแต่อยู่ไหนวะแต่อยู่ไหน เฮ้ยอะไรวะฉันจะใจยังไงเนี่ยฮะ10 นาทีนะไปถึงศาลาไหนเลยยานสาวตัวแสบ อายโอ้โถเอ้ย งานเข้าแล้ว อ้าวเฮ้ยคราวนี้ไปไหนไม่ได้แล้ววิญญาณสาวแต่อยู่ข้างบนเหรอฮะแต่อยู่ไหนเดี๋ยวฉันจะไปไหนเนี่ยฮะอยู่ไอ้ดอทเนี่ยฮะ อะไรนักหนาเนี่ย ว้ายฉันจะออกบ้านไหนกลับบ้านไม่ได้เว้ยต้องกลับไปเล่นโฮโฮเฮ้ยไม่ใช่ออกลำพาได้ไหนเนี่ยฮะ แต่อยู่นี่เหรอน้อยแน่ นี่ไง เอ้ยฉันออกยังไงเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาแล้วเนี่ย เฮ้ยงานสาวฉันอัพได้แค่เติม15 นาทีเลย ไอ้นั่นแทบลงเรื่อยๆแล้วไอ้ดอสคืนนี้พันพันพันช่วยเจ้านายนี้ได้พันพันอ๋อยานสาวไอ้โยนนเหรอไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยานสาวไอ้บ้าคนนั้นที่ฉันไม่สอนหน้าไม่สวยโอ้ย โอ้เออเออเออไอ้เออตายโรเบิร์ตโรเบิร์ตเออไอ้นางสาวนั้นเล่นแสบมากเลย เออเออ โอ้โหผมหายเลย เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ผมไม่หนีแล้ว ผมต้องหาเก้าอี้ตัวไหนแล้ว เออตัวเนียนสาวนั้นเล่นมุดแดดแสบมากเลยครับผมไม่เคยเจอแต่ บทที่สี่ โอ้ยเฮลเตอร์เหรอช่วยด้วยฉันโดนวิญญาณสาวผ่านอยู่ช่วยฉันที ไอ้ เฮ้ยมันมีอะไรอยู่วะ เอาท่านเถอะ เอาอะไรกันเพื่อนในนี้เลยวะ โอ้โห จินดาอันนี้นะเก้าอี้เห็นเป็นเพื่อนของผม เก้าอี้ไอ้นี่ไอ้เก้าอี้จะติดเอสไซเดอร์ ในจุดฉันจะได้เครื่องอะไรแล้วจะตัวอะไรวะ ตัวไม่ได้ช่างหัวนั่นเก้าอี้จะติดเอสไซเดอร์ เฮ้ยอะไรอะมาอีกแล้ว เห รอ
You are now entering the surgery department.
นายท้าสุดเลยท้า
If you require any assistance,
ความจริงที่คือศูนย์สนุกดรีมเวิลด์ท่า
please contact a nurse at the nearest nursing station for more information.
แน่แต่สิ จะใช่เหรอไม่ใช่เว้ย เฮ้ยออกมาไอ้ซอมบี้เอ้ยพอออกมาก็อ่อนจริงด้วย ซอมบี้ออกมาจากที่ที่อีกอ่ะ อ่ะไปสู้สู้ตีได้ เดี๋ยวตอนเลยตอนตามเลยเออ จินยานสาวแต่ทำให้ฉันแสบมากเลย อ่ะ วิญญาณสาวจะไปไหน วิญญาณสาว วิญญาณสาวอยู่ไหนจ้าอยู่ไหน เธออยู่ไหนเนี่ยฮะ เอ้ยจะติดเราไปทางไหนดี ต้นนาย นี่พอตูต้นนายใครวะ ตอนลิฟต์ตอนนี้ตอบเท่านั้นน่ะลิฟต์ทานนะต้นนาย เดี๋ยวเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ทางนี้เหรอ งานเข้าเลยนี่รู้สึก โอเคครับ อันนี้นะ ก็ไปหานั้นน่ะ มาเลย วิญญาณสาว ผมจำได้ฮะมันเป็นเงาของไทยนิว เงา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 ต่อยต่อยวาย เงาครับเป็นเงาวิญญาณสาวมุกใหม่ของแต่ ผมไม่กลัวเท่าไหร่วะ เพราะว่า มันแค่เงาใช่ไหม โอ้ผมหิวท่อตอนเอาท่อนั้นใส่ท่อตัวทีไม่มีเว้ย ถ้ามันใส่ท่อแล้วแต่ไปหาเอไปไอ้เข้าตามนันแดนอ่ะนี่รถได้เหรอ พวกงานเข้าเลยวะ เติมไม่ออกครับ อันนี้ให้เงาดำอย่างเดียวแล้วดูที่ของเราได้อีกต่างหากอะไรนักหนาวะ ไอ้พวกเงาดำวิญญาณสาวอยู่ไหนแต่โหนะสิเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ของท่านจับมาแล้วเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์เอสซอริเลอร์2เพราะอันแรกหายไปในด่านนั้นเพราะเขาได้เสียศักดิ์ที่ฆ่าแต่ไว้แล้ว แต่ที่ได้ส่งเงาดำออกมาไอ้เงาดำมันออกไปโอ้จบดิน ต่อยโอทาสดเซนหลุยไม่เอาจริงแต่เมื่อวานแล้วอร่อยมากด้วยแต่ไม่จริงหรอกไปเซ็นหลุยเอาเองไปนามประตูจัดนั่นแหละ ไอ้ยานสาวแต่อยู่ตรงนี้แน่นอนเลยเจอขนมจิ้นยายได้เลยแต่ต้องโหดแล้วตรงนี้วิญญาณสาว ตรงไหนวิญญาณสาว ยานสาวยานสาวแต่ไหนวะจะตบหน้าแต่ตบเตียน อ้าย ไม่ใช่ใส่ดาบเฉยเว้ย วิญญาณสาวแต่ อยู่ที่ไหน
We would like to take a minute of your time to notify you.
โอ้ ย ไอ้เสียงที่ห้องกาแฟจินยุทธ
There is something behind you.
เซฮันเวอร์วะ เตอได้ออกวิญญาณสาววิญญาณสาวเป็นซอมบี้ไม่ใช่แล้ว เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ปกป้องฉันแต่ซอมบี้ด้วย ครับตัวหน่อย เล่นที่บ้านดิ ฮ่าฮ่าวิญญาณสาวตัวแสบมันเล่นกับฉันอีกแล้วไอ้โรเบิร์ตไม่ใช่โรเบิร์ตผู้หญิงด้วยวิญญาณสาวเดี๋ยวนี้เราวิญญาณสาววิญญาณสาว โอ้โทษนะต้องพูดถึงวิญญาณสาวบ่อยมากเลย อะไรวะทำไมหลานจะเจอผู้หญิงนะผู้ชายสิเว้ยผู้ชายอยู่ไหน ผู้หญิงนั่นหยอกล้อไม่สนุกนะวิญญาณสาว ใจอยู่ไหนวะอยู่นี่ค่ะอยู่ใต้หน้าประตูเองค่ะบ้าเลยนั่นไม่ใช่วิญญาณสาวทำไมใจต้องหลอนฉันด้วยฉันชอบนายว่ะโอ้ยแต่ฉันเกลียดเธอฉันเกลียดเธอมากฉันเกลียดเธอเกลียดมากๆไอ้ แต่ถ้าหมาฉันไปอีกแล้ววิญญาณสาวแต่ฉันต้องแท้ใน10 ชาติตรงไหน ยายใส่ดาบทำไม วิญญาณสาว วิญญาณสาวอยู่ที่ไหน วิญญาณ วิญญาณ ผมไม่รู้พูดอะไรแล้วอ่ะ ตอนใช้ระเบิดที่จะทำลายประตูนี้ได้เปล่า ได้ครับ เอามาที่สองทางแท่นอยู่วะ เอ้ยอะไรแล้ว
Access to private rooms of patients in this section is prohibited without proper authorization.
คุณได้ออกไปเหรอ คะ คุณนี่ ดื้อจริงๆเลย อันต่อหน้านั้นอีก
Please contact the main desk for details and booking arrangements.
ยาน โอเคครับตอนนี้ผมยอมรับได้ แต่มีคนมาช่วยเรา อะไรวะ เสียงอะไรวะรีบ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 แบบแบบรีบรีบแบบแบบ เจอได้ทางเดียววิญญาณสาวแต่อยู่ที่ไหน จากวิญญาณสาวนี่ออกแล้ว ตายแล้วไอ้ดอนโธ่ วิญญาณสาวตัวแสบแต่อยู่นี่เหรอแต่อยู่นี่ใช่ไหมแต่อยู่นี่ใช่ไหมต้นนายต้นนายบ่นเหลือเกินแน่สิ แต่นี่จิตวิญญาณเอ้ยนี่จิตใจ โอ้โหงานเข้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องหนอจะรู้ครับวิญญาณสาวออกตัวนี้แน่นอน เจอดอกของแน่นอน ตอนอีสติด สถานมาตัดมันตัดมาที่หน้า เล่นแบบนี้ครับยานสาวเราออกมาผมออกมา ไม่ออกได้อีกเหรออ้าย แต่จริงทำไมวะ ญาตินั้นถึงหยอดเล่นเกี้ยวเหรอ ยานสาวแต่จะตาคันนี้เหรอ ทำไมมาทำไมทำไมฉันต้องมาด้วยอ้ายจะเตียแต่จะเตียแต่อ้ายเต้าอีจะติด เต้าอีจะติด18 นาทีแล้วเหรอ นานๆแต่ผมทีละทีแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยเสียงนั้นติดทีดีอ้ายยานสาวใจไหนอ้าวซอมบี้มาเหรอเทียบเลยอ่ะ ไอ้ ใส่นี่อ่ะ เดี๋ยวนี่หน่อย ค่าอะไรประหยัดหน่อย โอ้ วิญญาณสาว แต่นั้นแสบจริงเลยว่ะ ไอ้ด็อกเตอร์ เตาอีสติดปราบผีย่าโอ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเอาไปโต อะไรเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ช่วยฉันด้วย ลงมาเลย ลงมาแล้วเย้ยานสาวแต่ตายแน่ จะลงมาเหรอวะ เฮ้ยลงมาสิ เฮ้ยช่างเถอะ โตโตวิญญาณสาว วิญญาณสาวเตาอีแต่อยู่ไหนวะพูดไม่ออกแล้วพูดอะไรดีอ่ะไอ้เนาใครวะวิญญาณสาวเหรอ แต่ไอ้ น้อยแน่หาเรื่องฉันเหรอ ฮะ วิญญาณสาวแต่อยู่นี่เหรอของในสันที่สองวิ 10 นาทีเนี่ย อีก10 นาทีเหรอทำไมนานอันนี้ปะ โอเคเข้าใจแล้ว เฮ้ยอะไรวะ โอเคครับ โอเคตายตรงมา เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมกับผมแล้วตายเลยย่าเอาเฮ้ยศพหายผ่านหัวแต่ดิวิญญาณสาวแต่อยู่ไหนแต่อยู่ไหนฉันจะตบเตียนแต่ น้อยแน่ น้อย จะไปห้องนี้ด้วยนะ ฮะถ้าเตะเด็ดนี่ใช่ไหมไอ้ศัตรูนี่ต้องเข้าไม่ได้ดิ ได้แล้วเฮ้ยเพื่อนหายหมดเลย ว่าแล้วต้องเล่นมุกนี้ฉันต้องเตะไทยครับ นี่เนินตันเข้าไม่ได้เลย ในตัวของท่านนี่เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ เก้าอี้ขึ้นไปก่อน แล้วตอนนี้ ขึ้นไป เฮ้ย ขึ้นดิสิ โอเคครับก็อาจจะยาวหน่อยคลิปนี้ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ทีวะ ได้แล้ว เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ผมตอบวิญญาณสาวเดี๋ยวนั้นโหมหน้าฉันได้วิญญาณสาวเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วแต่ต้องตัวเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์แต่ร้อนแต่วะหน้าตลอดหน้าตีเสียวิญญาณสาวเดี๋ยวจะเจอฉันก่อน วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของแต่ไอ้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเก้าอี้เนี่ย ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ พ่อแต่สิ แต่เตะแล้วจะมีใครเดินมาเฮ้ยช่วยฉันด้วยฉันอยู่ข้างบน เขาไม่เห็นผมอ่ะ ท่านเถอะ ไปเลยวิญญาณสาวแต่อยู่แถวนี้แน่นอนเลยเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ผมตามหาเธอไอ้ อะไรของแต่วะ วิญญาณสาวตัวแสบนั่นเล่นมุกเดิมอีกแล้วเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ช่วยฉันด้วย เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมตัวนายตัวนายตามนั้นเลยวิญญาณสาวนั่นหลอนตัวนายแล้วอ้าวตัวนายครับตัวติดตันอ้าวนานเข้าก็นี่ดิ อ้าว วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำทางออกให้สิเอาไอ้เก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์สิเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์เอ้ยอะไรวะทางติดอีกแล้วไอ้ฉันมองหาแต่แล้ววิญญาณสาวเอ้ยอะไรนักหนาวะโอ้ยมือบ้าของแต่ฉันเตียนมือของแต่อะไรของแต่เนี่ยฮะ ตีอะไรตีคือไหวเก้าอี้ศักดิ์สิทธิ์ช่วยฉันทีวิญญาณสาวนั่นหลอนฉันอีกแล้วไอ้ฉันมองหน้าแต่แล้วแต่หน้าเตียนไอ้ เล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โหโอเคครับค่อยเจอกันอีกทีใน อะไรเล่า พลาดผลแล้วนะครับ